สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว hairpiece หางม้าทรงมัดตรงนะคะ ใส่ง่ายๆนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เส้นไหมสวย แล้วก็ไหมด้านนะคะ ใส่ง่ายๆเลยเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมัดผมเราก่อนนะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาหวีตัวเนี้ยเกี่ยวไปที่ยางรัดผมเลยค่ะ อย่าปักไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเจ็บ เอาเชือกคล้องด้านล่างหนึ่งรอบค่ะ คล้องขึ้นด้านบนแบบนี้ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะออกจากบ้านได้ง่าย ๆนะคะ ภายใน1 นาทีเท่านั้นค่ะ ใส่เองง่าย ๆ ได้เลย จะสังเกตดูว่า hairpiece หางม้านะคะ จะปกปิดนะคะ ผมจริงของเราตรงนี้นะคะ ปิดมิดเลยค่ะ แล้วก็มองไม่เห็นทำให้ดู balance แล้วก็สวยงามขึ้นเนาะจากปกตินะคะ ชิ้นละ199 บาท ใครคลิกสนใจวันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ เราจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ เพียงแค่ 98 บาท คลิกคำว่าสนใจเข้ามาเทียบโทนสีด้านล่างได้เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เส้นไหมคือพริ้วมากนะคะ แล้วก็แบบสลวยมีความเบาค่ะ ดูสุขภาพดีนะคะ ไม่ดูแข็งกระด้างเนาะไม่ดูเหมือนไม้กวาดนะ